ข้างหนึ่งมันจับกล้องโกโปงสินะครับผมบันผ่อนค่าซิกหมอแวดอยู่มันก็ท่ายบ่ได้ครับผม ว่าสิยิง หวัดดีครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากับผ้าสิพาพี่น้องไปจอบเบิ่งหนูครับผม ฤดูกาลแรกเลยครับห้องปีนี้ครับผมเฮาแต่มาเทื่อแรกนี่ครับผม ก็ซ้ำเห็นนั่นแหละจักสิหมานบ่หมานซ้ำหนุ่มบ้านป่ากองเข่าให้เบิ่งอยู่คลิปก่อนล่ะครับผมคลิปกองเข่าล่ะครับ มาก็อีแก็บบอกเก่าเฮาครับผม ปีนี้ ครั้งแรกเลยครับปีนี้สิหมานบ่พี่น้องสิแหกหมานบ่หนุ่มบ้านป่ามื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับอ้ายเขาเจ้ากรีดยางอยู่ครับผมยากบ่มีไผมานำหนุ่มบ้านป่าก็เลยได้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ จักสิหมานบ่หมานดอกพี่น้องเอ้ยหนุ่มบ้านป่าก็ได้เป็นใจบ่ดีอยู่มื้อนี้ก็ได้ ใจบ่ดีมาเนี่ยช่วงนึงอะล่ะ มันหยังดอกครับอกหักครับผม <laughs> โอ้ย หามันนี่สิได้เมียเขาอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย32ปีละ มักไผเขาก็มีแต่ถิ่มแต่ปลาครับผม พอผู้ดีผู้ไม่กลัวเขาก็ ไปหาผู้ไม่กลัวครับผมหนุ่มบ้านปานกับพ่อซ้ำนี่แหละ อันยิ่งนกยิ่งหนูอยู่พ่อซ้ำนี่แหละครับผม บ่ได้มีบังบ่ได้มีดาวอยู่เต็มบาคือเขา เขาหลดเป็นนายพันนายร้อยเฮาหลดเป็นแต่นายพานไปพี่น้องหาจอบหนูพุ่น ทำใจครับผมช่วงนี้ บ่ทันเข้าครับพี่น้อง บ่ทันเข้าบ่ทันเข้า แต่ว่าไม้นี่บ่เด็ดปานใดดอกครับผมหนุ่มบ้านป่ามาเบิ่งก่อน ย่านกล้องมันหลุดอยู่เทิงหัว เอ้าคือเห็นห้อยกินอยู่เด้ล่ะ เคลียร์แล้วบ่ บ่ทันเข้าครับพี่น้องไม้นี่ก็ได้ บ่ทันเข้าบ่ทันเข้า บนเขาอยู่ครับพี่น้องสองกองนี่ก็ได้ กองหนึ่งที่หนุ่มบ้านป่ากองไว้ จะเสียงหนูขวกขวกอยู่ครับผม เครื่องน้ำอันอยู่ทั้งนี่แหละทั้งหัวหนุ่มบ้านป่านี่แหละเดียวนี่ มันเห็ดบ่ดีครับพี่น้อง อันตอนนี้ก็หนุ่มบ้านป่าเขาตัวยามตอนที่อันมาจอบเบิ่งตอนที่ กองไว้สี่กองเนาะครับเนาะอยู่ป่าหญ้าคานะครับผม จักจังไดดอกพี่น้องอย่างนี้หนุ่มบ้านป่าน่ะเครื่องเอากล้องโกโปรน่ะมัดใส่ทั้งหัวหมอแวดน่ะแย่งมาใส่หนุ่มบ้านป่าเนี่ยครับ มันชัดดีอยู่แต่ว่าแนวจับมันบ่ดีเอากาวสองหน้าติดพันเที่ยวรุดเที่ยวหยังอยู่ มันบ่มีผู้ใดมาถ่ายให้หนุ่มบ้านป่าเนาะหนุ่มบ้านป่ามาผู้เดียวครับผม จังสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสองกองครับแล้วก็จังสิมานั่งเฝ้าบัดนี้อันนี้เฮาตลอดแรกย่างเลาะ จักสิจังไดดอกเดียวนี่มีแต่หลุดนี่เอามือกำไว้อยู่อย่างนี้ถ่ายนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวมันยาก กองนี่ก็วันเขาอยู่ครับพี่น้อง ยันนี้เขาจะ สองทุ่มครึ่งครับผม เอาจึงไปหานางจอบครับผมเขาได้ เลาะมา อันอยู่ทั้งผุนที่นุ่มบ้านป่าเบิ่งอยู่ในคลิปมันบ่ทันกินครับผมที่ไปที่กองเขาอ้ายเพิ่นนั่นล่ะ ก็เลยสิเบิ่งแต่นี่ล่ะแต่หม่องมันกินนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่ได้ขึ้นไปจอบหรอกครับมาผู้เดียวพร้อมมานี่ ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากะ ไปเลาะเบิ่งแล้วครับรอบแรกครับผมรอบนี่แหละมากินข้าวเที่ยงแลงแล้วก็ออกมาเนาะครับเนาะ บ่ทันเข้าครับพี่น้องพุ่นละหนุ่มบ้านป่าสิจอบไปจักฮอด6 ทุ่มพุ่นละครับผม เดี๋ยวก็มานั่งเซาเมื่อยอยู่กองเฟืองนี่ครับ จังสิไปอัน เขาเบิ่งหม่องเฮากองไว้ครับผมมานั่งเซาเมื่อยสูบยาสูบหวานสูบยาครับผมอยู่นี่ล่ะ เป็นจังไดน้อสิหมานบ่น้อพี่น้องมื้อนี้ ยากนำกล้องโกโปรนี่แหละครับอย่างนี้มันเฮ็ดยากมันมาผู้เดียวมันต้องมีคนถ่ายให้เขาเจ้าไอ้เหี้ยลงไปกรีดยางครับผม หนุ่มบ้านป่ากะมานั่งเซาเมื่อยอยู่นี่แหละครับผมจักสิหมานบ่หมาน ย้อนคิดฮอดผู้สาวบ่คือพี่น้องมันคือบ่หมานแท้น้อ ลื่นมันเดึกบ่เฮาแต่ 2 ทุ่ม 40ครับตอนนี้ จังรุ่นเบิ่งนำกันครับสิหมานบ่เฮามื้อนี้สิตีไข่แตกบ่ครับผมยัง 0-0 อยู่ตอนนี้พี่น้อง <laughs> พี่น้องลูกมัน หนูน้อย ลูกมัน ตัวซ้ำเขียนนี่แหละครับหนุ่มบ้านป่าบ่ยิงดอกลูกมัน ไปไหมไปไหม ไปไหม ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เข้าอีกแล้วพี่น้องหนู หน่อยตัวนี้ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่ากะ พ้อหนูหน่อยตัวหนึ่งครับผมตัวซ้ำแขนเล็กหน่อยน่ะสีซ้ำหน่วยไข่นี่แหละครับผม ก็ไปพ้ออันหนูตัวหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้องอันหนุ่มบ้านป่าเพิ่นเอากล้องโกโปรล่ะครับผมอันอยู่ทั้งหมอแวดนะครับผมเพิ่นเอาติดใส่หัวมันเพิ่นหลุดออกครับเพิ่นถอดออกมาหน้าถอดออกมาว่าสิทับไหล่ใส่จังซี่ล่ะครับผมนี่หนุ่มบ้านป่าว่าสิทับไหล่เพิ่นมือข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งมันจับกล้องโกโปรจังซี่นะครับผมบัดเพิ่นคาซิกหมอแวดอยู่มันก็ถ่ายบ่ได้ครับผม ว่าสิยิงคันยิงนั่นก็ได้ครับพี่น้องเพิ่นอยากได้คลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับผมเพิ่นทับไหล่ใส่จังซี่เพิ่นคาแต่ซิกหัวหมอแวดติล่ะเล่าเล่งไปแนวมันบ่ตรงกล้องก็พอกล้องอยู่มือก็เลยบ่ได้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่หนูอยู่หั่นอยู่พูนอยู่กองที่หนุ่มบ้านป่าไปเบิ่งกองที่อ้ายเรากองไว้นั่นล่ะครับผม ถ้าแม่นยิงนั่นก็ได้ครับผมหนุ่มบ้านป่าคันอยากให้คลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันหน้าก็เลย อันนั้นซ้ำครับผมก็เลยบ่ได้ซ้ำครับผมหนูตัวบักใหญ่หนึ่งเอามันไว้หั่นล่ะครับผม ฮู้แล้วว่ามันมีมันเข้าอยู่เนาะบาดนี้จัง มื้ออื่นจังสิมาใหม่ครับผมเลี้ยงกันไว้หั่นล่ะให้มันใหญ่ๆเห็นพี่ๆซะก่อนครับพี่น้อง ประมาณแล้วหนุ่มบ้านป่าก็ได้เป็นน้ำคิดฮอดผู้สาวนี่บ่ ไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิได้ออกเมื่อตอนนี้บาดนี่ ค่ำล่ะครับผมโอ้เด็กล่ะ6 ทุ่มล่ะครับผมเบิดเวลาแล้วมื้อใหม่ยังว่ากันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ